ตอนนี้ความคืบหน้าของนาข้าวผมเป็นอย่างไรบ้างนะครับแปลงด้านหลังบ้านนะเนาะอันนี้ก็พ้นวิกฤตพ้นวิกฤตแล้วแล้วก็รอใส่ปุ๋ยนะแปลงหลังบ้านนะแล้วก็แปลงอีกแปลงหนึ่งล่าสุดก็คือข้าวมะลิแล้วก็จัดมินเบอร์ห้าอันนี้ยังคาบลูกคาบดอกอยู่ถึงจนปัจจุบันนี้ยังไม่ได้คุมเลนเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็ดูกันอีกทีครับผมก็อาจจะรายงานเป็นช่วงทางแอปสีฟ้าเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปตามดูเอาตรงนั้นกันแล้วกันว่าแต่ละช่วงวัยของข้าวมะลิของเราเนี่ยเราทำอะไรไปบ้างจัดการอย่างไงไปบ้างเนี่ยไปสังเกตดูเอาตอนนั้นกันแล้วกันเรื่องวันนี้ที่จะเอามาพูดกับเพื่อนๆคือเรื่องน้ำท่วมข้าวความจริงแล้วเรื่องของน้ำท่วมข้าวมันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันใหญ่โตถึงขนาดจะต้องเอามาหยิบยกเป็นคลิปวิดีโอถูกไหมครับเพื่อนๆแต่มันมีเพื่อนๆใหม่ๆบางคนที่หันเหตัวเองมาทำนาแล้วเจอแต่ปัญหาร้อยแปดเลยแค่เริ่มต้นก็มีแต่อุปสรรคซะแล้วเนี่ยบางคนก็ไปไม่เป็นหลายคนก็ถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าต้นข้าวเราที่ถูกน้ำท่วมเนี่ยรอดตายหรือว่าเน่าแน่ๆจุดสังเกตที่สำคัญที่สุดมันมีลักๆอยู่ด้วยกันประมาณนี้นะเพื่อนๆนะถ้าเป็นข้าวเล็กเนี่ยเวลาเราหวานหลังจากหวานเนี่ยถ้าเราสามารถเอาน้ำออกได้ภายในวันหรือสองวันนะครับเจอแดดบ้างแล้วก็วันสองวันตกลงมาอีกท่วมอีกแล้วก็เจอแดดบ้างสลับกันอยู่อย่างนี้ตลอดเลยอย่างเงี้ยมีโอกาสได้และเสีย หกสิบ สี่สิบ ครับคือที่ได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และที่เสียประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่เป็นประมาณนี้นะมันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นต้นข้าวเริ่มมีสองใบสามใบแล้วเนาะเราคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับที่จะไม่ให้เลนมันไปเคลือบกับใบข้าวเราคงหลีกเลี่ยงปัญหานี้ไม่ได้หรอกแต่ก็นั่นแหละครับถ้าเราสามารถที่จะเอาน้ำออกให้แห้งให้เร็วให้ไวที่สุดได้ถ้ามันสามารถนะมันก็มีโอกาสที่เราจะได้ข้าวต้นที่ถูกเลนเคลือบใบเคลือบเม็ดเคลือบยอดเคลือบทุกอย่างเลยที่เราเห็นมองไปในนามันไม่มองไม่เห็นต้นข้าวเลยมันเห็นแต่พื้นดินสีขาวๆเพราะว่าเลนมันเคลือบไปหมดมันทำให้เราเริ่มลังเลแล้วก็ชั่งใจไม่ถูกว่าเราจะลื้อหรือว่าเราจะยุดหรือว่าจะไปต่อในสภาพนั้นๆก็ประมาณนี้เนาะการสังเกตต้นข้าวถ้าน้ำท่วมที่มีเลนเคลือบกับการหว่านข้าวเล็กเนี่ยรวมๆมันก็จะมีประมาณนี้ครับอีกส่วนหนึ่งก็คือต้นข้าวที่ได้รับการใส่ปุ๋ยแล้วเนาะรอบที่หนึ่งนะผมไม่รู้หรอกว่ามันจะอายุประมาณไหนนะครับแต่หลังจากที่ต้นข้าวได้รับปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะย้ำนะหลังจากที่ต้นข้าวได้รับปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะแล้วโดนน้ำท่วมนะเพื่อนๆนะทำใจรอไว้เลยเตรียมลื้อเลยต้นข้าวที่ถูกน้ำท่วมหลังจากใส่ปุ๋ยหลังจากต้นข้าวกำลังกินปุ๋ยกำลังเปลี่ยนผันกำลังผนังเซลล์กำลังบางเลยต้นข้าวกำลังยืดตัวเต็มที่เลยเนี่ยแล้วน้ำท่วมมิดเลยนะอ่าประเภทนี้นะทำใจแล้วก็เตรียมลื้อไม่ต้องรอได้ไม่คุ้มเสียครับไอ้ลักษณะแบบนี้นะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้พิจารณาดีๆครับเพื่อนๆนาที่อยู่ในที่ลึกเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงเนี่ยก็เบรกเบรกไว้ก่อนก็แล้วกันเรื่องของการใช้ปุ๋ยเนาะเอาเอาเป็นอย่างนั้นนะเรื่องสองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญเลยผมตั้งใจจะพูดมานานแล้วมันก็มีหลายช่องเนาะเพื่อนๆเนาะที่เขาออกมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสารลิดร้อนสารลิดเย็นฉีดแล้วไม่มีผลดังคำโฆษณานะดังคำโฆษณาได้ยินมาว่าแนวแนวนั้นเนาะเคยเพื่อนๆเคยได้ยินไหมครับว่าเวลาเพื่อนๆไปซื้อสารเคมีตามร้านเคมีภัณฑ์ทั่วๆไปเนี่ยเพื่อนๆมักจะได้ยินผู้จำหน่ายเนี่ยบอกเพื่อนๆว่าพี่ยาตัวนี้ฉีดได้มันเป็นยาเย็นไม่ใช่ยาร้อนไม่มีผลกับข้าวไม่มีผลกับใบข้าวไม่มีผลกับรวงข้าวเพื่อนๆเคยได้ยินคำนี้ไหมครับถ้าเพื่อนๆเคยได้ยินคำนี้เพื่อนๆหยุดแล้วฟังผมสักนิดมันอาจจะมีอะไรดีๆที่เพื่อนๆรอคำตอบอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ก็ได้ข้อสังเกตแรกนะครับเพื่อนๆข้อสังเกตแรกเนาะที่ผมจะพูดเลยเนี่ยคือคำว่ายาเย็นเพื่อนๆครับไอ้ที่เพื่อนๆได้ยินคำว่ายาเย็นยาเย็นฉีดแล้วพืชไม่เป็นไรฉีดแล้วพืชไม่เป็นไรปัจจุบันนี้นะณปัจจุบันนี้นะมีไหมครับมีไหม มีใครมั่งไหมที่จะสังเกตดีๆว่าแม้กระทั่งยาเย็นใช้แล้วก็มีปัญหากับพืชเรามีไหมครับพริกมะเขือแตงมะละถั่วฝักยาวอะไรกันเผือกอะไรกันเยอะแยะมากมายเลยคะน้าผักชีหอมเพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับเคยสังเกตไหมว่าหลังจากฉีดไปแล้วใบเป็นหัวงอกใบขาวใบไหม้เคยสังเกตไหมครับนั่นแหละครับเพราะฤทธิ์ยาเย็นที่เพื่อนๆเชื่อคำกล่าวอ้างของผู้จำหน่ายไงครับแล้วเป็นไงครับผลเสียเกิดขึ้นกับใครครับตัวเราถูกไหมครับวันนี้ผมจะพูดให้เพื่อนๆเคลียร์ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆต่อให้สารเคมีกลุ่มไหนก็ตามแต่นะครับที่อ้างว่ามันร้อนและอ้างว่ามันเย็นมันมีผลกับใบพืชหมดคุณฟังไม่ผิดครับมันมีผลกับใบพืชของเราหมดไม่ว่าจะเป็นข้าวไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่มีผลหมดครับมีผลทางตรงด้วยไม่ใช่มีผลทางอ้อมนะครับมีผลทางตรงด้วยทุกวันนี้เราต้องยอมรับถึงปัญหาอย่างหนึ่งนะครับที่เรายังหาความเสถียรไม่ได้ความหมายของการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้แทนคนเนี่ยในเรื่องของการใช้โดรนในการฉีดพ่นนะครับเพื่อนๆย้ำนะครับสิ่งที่ผมพูดนี้ผมไม่ได้บูลลี่นะเพียงแค่ผมอยากจะพูดถึงความเป็นจริงของสิ่งที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ให้ทุกคนฟังแล้วทุกคนจะได้เอาค่อยๆเอาไป adapt ค่อยๆเอาไปปรับทีละน้อยทีละส่วนให้มันดีขึ้นแน่นอนครับเราต้องยอมรับทุกวันนี้เรายังหาความเสถียรของการใช้สารเคมีหรือจุด match point ของการใช้สารเคมียังไม่ได้เลยต่อให้เป็นสารฤทธิ์ร้อนต่อให้เป็นสารฤทธิ์เย็นมีผลกับพืชหมดนะครับมีผลกับพืชหมดนะโดยเฉพาะการใช้โดรนในการฉีดพ่นนะครับมีผลหมดแต่ในเคสของการใช้ปั๊มลากทรายเนี่ยก็จะมีผลลดหลั่นหรือน้อยลงมาตามสัดส่วนถ้ามันจะเห็นผลได้อย่างชัดเจนและแรงจริงๆก็คือเรื่องของการฉีดจี้ใส่ใบข้าวนี่แหละใส่รวงข้าวตรงๆนี่แหละกับการใช้เป้สะพายหลังกับปั๊มลากทรายนะเพราะว่าปริมาณน้ำทำละลายมันสูงมันเยอะมันเลยทำให้ค่าความเข้มข้นมันลดลงพอมันลดลงปุ๊บพิษภัยแฝงมันก็ลดลงด้วยแต่โดรนเนี่ยมันไม่ใช่โดรนเนี่ยมันคือค่าความเข้มข้นของสารละลายมันสูงพอมันสูงปุ๊บอะสารบางตัวมีปริมาณค่าความเป็นกรดสูงเกินไปบวกกับค่าความเป็นกรดของสารบางกลุ่มเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ความทวีคูณของค่าความเป็นกรดสูงไปส่งผลร้ายให้กับใบพืชของเราในแต่ละสวนนั่นเองทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมควบรวมหมดนะไม่ว่าจะเป็นใบไม่ว่าจะเป็นดอกไม่ว่าจะเป็นผลนะมีผลหมดนะครับทีนี้สิ่งที่สงสัยต่อมาคือแล้วสภาวะของความเป็นด่างสูงมีผลไหมความเป็นด่างสูงของสารเคมีก็มีผลครับมีผลนะมีผลหมดนั่นหมายถึงอะไรครับนั่นหมายถึงว่าไอ้ที่เราเคยได้ยินได้ยินมาเนี่ยเราถูกบิดเบือนมาหมดเลยครับเพื่อนๆครับแล้ววันนี้เนี่ยที่ผมมาพูดเรื่องนี้เพราะอะไรรู้ไหมคือผมต้องมานั่งตอบคำถามว่ายานี้ฉีดได้ไหมครับยานั้นฉีดได้ไหมครับยานู้นฉีดได้ไหมครับโอ้โหเพื่อนๆเอ้ยวันนึงไอ้กี่คนนะกี่ชีวิตอะที่เข้ามาถามผมกับความไม่มั่นใจในการตัดสินใจในการใช้สารเคมีเนาะมันมีหลักที่ใช้พิจารณาง่ายๆนิดอย่างนี้ครับเพื่อนๆครับคือว่าโดสในการใช้อะสมมติว่าเราได้สัดส่วนเฉลี่ยของผู้ผลิตที่เขาระบุให้ผู้ใช้เนี่ยใช้ในระดับหนึ่งใช่ไหมครับต่อพื้นที่หนึ่งไร่อย่างเงี้ยหรือต่อพื้นที่สองงานอะไรเงี้ยถ้าเราได้ปริมาณสารพวกนี้แล้วนะครับนะย้ำนะถ้าเราได้ปริมาณสารในกลุ่มดังกล่าวมาแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเอามาลดหลั่นค่าความเข้มข้นของปริมาณที่ใช้ลงอีกประมาณ สิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วให้เพื่อนๆคอยสังเกตหมันสังเกตครับว่าโดรนเขาจะคือให้สังเกตแบบนี้ครับเพื่อนๆคือให้เก็บข้อมูลนะครับเป็นสถิติเลยว่าโดรนใช้น้ำในการฉีดพ่นกี่ลิตรต่อไร่เนาะกี่ลิตรต่อไร่เรื่องความเร็วในการฉีดพ่นไม่ต้องไปถามเขาเรื่องความสูงเพดานบินในการฉีดพ่นไม่ต้องไปถามเขาเพราะว่าปริมาณน้ำมันจะไปบังคับให้โดรนพ่นช้าพ่นเร็วเองนะแล้วก็รัศมีรัศมีการกระจายของละอองน้ำยานะมันก็มีผลกับความเร็วของโดรนดังนั้นมันจะถูกปริมาณน้ำบังคับไปในตัวด้วยพอเวลาเพื่อนๆพ่นที่ผมจะให้เพื่อนๆมันสังเกตคืออะไรเวลาพ่นอะไรเนี่ยเพื่อนๆเลือกจะพ่นอะไรเนี่ยพ่นสักอย่างหนึ่งแล้วพยายามเก็บข้อมูลเช่นสมมุติว่าเพื่อนๆพ่นยาหนอนพ่นในสัดส่วนรถขนาดนี้ปริมาณน้ำเฉลี่ยต่อลิตรต่อไร่เนี่ยขนาดนี้แล้วเราสังเกตว่าเฮ้ยเวลามันผ่านไปเนี่ยสิบวันสิบห้าวันถ้ามันถ้ามันจะเกิดผลข้างเคียงนะเพื่อนๆประมาณสิบวันที่สิบเราจะเห็นเลยมันจะทั้งนาเลยอาการนะนะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีอาการบ่งชี้หรือแสดงออกนะกับใบกับรวงกับผลของข้าวเรานะนั่นนะคือปลอดภัยและนั่นแหละคือจุดที่พอดีเพื่อนๆจดเป็นข้อมูลไว้เลยว่าเฮ้ยน้ำเท่านี้นะเว้ยของสารตัวนี้แล้วก็ค่าความเข้มข้นของสารใช้ปริมาณเท่านี้นะต่อพื้นที่เท่านี้นะเพื่อนๆจะมีข้อมูลเพื่อนๆจะมีฐานข้อมูลอยู่ในมือตัวเองกับสารกลุ่มนี้กับชื่อสามัญนี้หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ฉีดสารกลุ่มอื่นอีกครับเช่นสารกลุ่มแมลงนะเมื่อกี้สมมุติว่าเป็นกลุ่มหนอนแล้วเพื่อนๆก็มาฉีดกลุ่มแมลงก็ฉีดตัวเดียวอีกเหมือนกันนะก็ใช้หลักการเมื่อกี้เลยใช้หลักการเมื่อกี้เลยครั้งที่หนึ่งเก็บข้อมูลโดยการฉีดตามสัดส่วนที่ผู้ผลิตกำหนดเลยแล้วเกิดผลข้างเคียงไหมถ้าไม่เกิดผลข้างเคียงก็ให้ยึดเอาหลักเกณฑ์นั้นเลยและปริมาณการใช้ปริมาณนั้นเลยมาเป็นฐานในการอ้างอิงเนาะเนี่ยคือวิธีที่ง่ายที่สุดในการจำแนกเราไม่ต้องสนใจแล้วครับเพื่อนๆว่ามันจะร้อนหรือมันจะเย็นนะเรารู้แค่ว่าเราเอาสารร้อนเอาสารเย็นมาใช้เนี่ยต้องไม่มีผลกับใบข้าวเรานี่คือหลักการขั้นพื้นฐานที่ผมอยากจะฝากไว้ให้เพื่อนๆทุกคนลองนำไปประยุกต์และปฏิบัติดูครับ